ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนายชอปในรายการด์กแบล็คแพ็งมาเล่าสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ10ประเทศที่มีคนเกลยดมากสุดในโลกนะครับมีประเทศอะไรบ้างมีประเทศไทยหรือเปล่าลองไปดูกันเลยครับอันดับที่สิ ประเทศอิรักสาเหตุที่มีคนเกลียดประเทศอิรักมากไมอันดับสิบก็น่าจะมาจากการลุกรานของอิรักแนอดีครั้งหนึ่งอิรักเคยใช้กองกําลังลุกรานคูเวตและบังคับให้คูเวตยอมลงนามในสนที่สัญญาฝ่ายเดียวกันว่าด้วยการยินยอมเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนอิรักเหตุนี้เองเป็นชนวนให้เกิดสงครามในแดนตะวันออกกลางในสมัยนั้นทําให้อิรักถูกประนามจากทั่วทั้งโลกอันดับที่9ประเทศอัฟกานิสถานสาเหตุก็น่าจะมาจากการที่ชาวอาเมริกันนั้นเกลียด ประเทศนี้เพราะทหารของพวกเขาถูกส่งให้ไปประจำการที่ประเทศนี้พวกเขาต้องการให้ทหารกลับคืนสู่ประเทศไม่จำเป็นต้องไปประจำการในประเทศที่ห่างไกลอีกต่อไป อันดับที่8ประเทศรัศสเซียชาวยุโรปส่วนใหญ่นั้นเกลียดประเทศรัศสเซียโดยเฉพาะประเทศที่เคยถูกรวบรวมให้เป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตอย่างเช่นลิทัวเนียรัสเวียและอื่นๆประเทศเหล่านี้ได้รับความเจ็บปวดแสนสาหัสจากรัสเซียโดยปราศจากการเยียวยาใดๆในภายหลังอันดับที่7ประเทศจีนสาเหตุน่าจะมาจากการที่พวกเขาคิดว่าเขาเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอีกทั้งยังชอบผลิตสินค้าปลอมสินค้าอันตรายต่อผู้บริโภคที่ก ก่อให้เกิดสารมะเร็งและโรคต่างๆไม่เคยเคารพในกฎหมายระหว่างประเทศสากลซึ่งจีนเองก็เป็นผู้ที่ลงนามด้วยนอกจากนี้ยังลุกรานประเทศเพื่อนบ้านเพื่อผลประโยชน์เช่นกรณีไต้หวันและหมู่เกาะแปซิฟิกอันดับที่6ประเทศอิหรา่านสาเหตุนั้นก็น่าจะมาจากการที่อิหร่านนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับนาซีในยุคป,ปัจจุบันอันดับที่5ประเทศฝรั่งเศสสาเหตุน่าจะมาจากการที่ฝรั่งเศสนั้นเป็นพวกนิยมภาษาจนเกินไปไม่คิด ว่าจะพูดภาษาอื่นบ้าง ฝรั่งเศสก็ไม่ต่างอะไรกับนาซีทางภาษาอันดับที่4สาราชอาณาจักรพวกเขายังคงคิดว่าเยอรมันและญี่ปุ่นในปัจจุบันเป็นผีร้ายในโลกของตอนนี้อันดับที่3ประเทศเกาหลีเหนือสาเหตุก็น่าจะรู้ๆกันอยู่อันดับที่2ประเทศอิสราเอลสาเหตุก็น่าจะมาจากการที่อิสราเอลทําการฆ่าคนโดยอ้างลทัทธิยูดายทําให้คนกี่หมื่นกี่พันแล้วที่ต้องตายไปเพราะเหตุนั้นแถมยังชอบทําตัวเป็นอันตพานในภูมิภาค ลุกรานดินแดนชาวบ้านโดยมีอเมริกาหนุนหลังนี่มันก็ไม่ต่างอะไรกับนาซีชัดๆอันดับที่ 1. ประเทศสหรัฐอเมริกาสาเหตุนั้นมาจากการที่อเมริกาชอบเข้าไปแทรกแซงเรื่องราวในประเทศอื่นๆเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแต่โกหกสร้างภาพว่าทำไปเพราะสิทธิมนุษยชนบ้างที่เรื่องชาวบ้านละสนใจแต่เรื่องของตัวเองกลับทำตรงกันข้ามแถมพวกเขายังมัวแต่ห่วงเศรษฐกิจโลกจนลืมไปว่าตัวเอง เป็นหนี้อยู่14พันล้านดอลลาร์สหรัฐเลสอย่างสุดท้ายประเทศนี้ชอบคิดเองเออเองเอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสําหรับเรื่องราวของ10ประเทศที่มีคนเกลียดมากที่สุดในโลกนะครับสําหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยดูกันแต่สําหรับวันนี้สําหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ